เหมาเหมาไปออกงาน
สวัสดีครับ โอ้วันนี้ได้อะไรครับ
มาแมวมาเหมา
เก้าอี้แคมปิ้งพับได้ขนาดสองคน
เหมาเก้าอี้แคมปิ้ง
โอ้นั่งได้สองคน
สองคน
ราคาห้าเก้าเก้า
จากราคาพันเก้าสิบ
อ้าว เฉลี่ยแล้วเหลือสามร้อยเนาะสามร้อยจากราคาพันเก้าสิบเหมาหมดเลย
อืม เหมามาเลยค่ะ
อ่ะถือ นี่ถือ นี่เหมาหมดเลยครับเก้าอันเนาะ
ปลาเก้าอัน
เก้าอันเหมาหมดเลย ไม่ให้ใคร
ไม่ใคร
เนาะ
เนี่ยมันใส่รถได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
โอ้เนี่ย
โอ้
ได้อยู่แล้วล่ะ
ได้อยู่แล้ว
พ่อมีวิธีการใส่อยู่เหรอ
อืมมีมีจะเอาอันไหนอีกไหมมีมี
เออ
นี่ค่ะนี่ค่ะกล่องสุดท้าย
ที่รถอีกไหม มีอีกไหม
พ่อวางข้างหน้าวางข้างหน้า
หมดแล้ว
มีอีกไหม
หนูก็ไม่รู้ว่าจะเอาเหรอ
ไม่ไม่มีที่อื่นอีกไหม
หนูก็ไม่รู้เด้อ
เออไปดู
มันก็หนูก็ว่าหมดแล้วหนูเหมาหมดเลยนะเหมาหมดเลย
เหมาหมดเลย แล้วคนอื่นจะได้ใช้ป่ะ
อาซอ
ไม่รู้หนูเหมาเพื่อความสวยงามจับ
โอ้
อาเจ
ได้
โหนี่ไงนี่ไง
อาเจมาหมด
นี่ไงนี่ไง
ไม่สวย
อ๋
เขาไม่ชอบ
หนูไม่ชอบมิกกี้เมาส์
อ
เขาไม่ชอบแบบนั้น
อันนี้ มันเป็นอะไรนี่นี่ไงมิกกี้เมาส์
ไม่สวย
อ๋อ
ไม่ชอบไม่ชอบตัวนี้ก็โอ้ระวังลูก
อันนี้เรียบๆสวยกว่า
อ่ะโอเค
อันนี้เขานั่งเป็นคู่
เหมาหมดเลยนี่วันนี้มาเหมาเลยเหมาหมดเลยแหละ
ขอเชิญคุณชลการไดโกสเนที่จุดบริการลูกค้าค่ะขอเชิญคุณชลการ
นี่เลย
ที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
เอาเอานี่เหรอ
ที่รอง
เราไปเอาตรงนู้นดีกว่านู่นไม่
พอเอาตรงนู้นบอก
เออไม่มีคน
แม่แม่ล่ะ
เออไม่มีคนไม่มีคนอ้าว
มาแล้วค่ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูเข้าไปก่อนหนูจะไปจ่ายเงิน
เอออ่ะไปนู่น
เนาะ
สุดยอด
ไอโซดีเนาะ
อืม
อย่ามาด้านหน้าเลยค่ะห้าเก้าเก้า
ไปไปไปนู่นเลยไปนู่นเลยนู่นเลยเอ๊บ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 นี่
นี่ค่ะในราคามัน
อ่ะ
ห้าเก้าเก้าค่ะ
เก้าตัวใช่ไหมคะ มีสมาชิกไหมคะ เก้าสิบเอ็ดบาท
ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทอ้าวนี่
อันนั้นแบงค์ห้าร้อยนะคะ
ใช่น้ำ
พ่อถามให้หน่อยสินค้าหมดแล้วใช่ไหม
เอาละนะนี่รอเงินทอนข้างหน้า
เฮ้ยออกยังไง
หกศูนย์เก้าเออเสร็จแล้วมาได้แล้วจ่ายเสร็จแล้ว นี่ ถึงแล้ว
มา
ว้ายมาไกฟาร์มเลนขนจะเกลือสิหมด เอาขึ้นรถค่ะ
โอ้เย็นเฉียบเลย
เย็นเฉียบและออกจากห้องแอร์นะ
เนี่ย
อะไรเย็นพ่อ
นี่ไงกล่อง
ก็หัวกล่องเย็น
ของเย็นจ่อย
กล่องเย็น
ๆอืม เก้า หนูแอบลูกรถรถรถแอบ อือฮึ
โอเคเรียบร้อยครับ
แล้วแล้วรถเราจะไป
นี่สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ นี่เอาเก้าอี้ลงไปเอาไปไว้นู่น
อุ้ยอ๋อเก้าอี้นี่หว่า
เอาขนไปนู่นก่อน นี่
มีบางอันไม่ใช่ ครับ
นี่
แกะดูก่อน
อ่ามา
น่ารักมาก
นี่ แกะกล่อง เฮ้ยขนมาที่ละ
เขาเขาเขาประกอบเรียบร้อยแล้ว
เออ
เขาแค่กางออก
กลางออกยังไงอ่ะเออ นี่โอ้
ไม่สวยสวยมาก
โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่เลยนะเนี่ยนั่งสามคน
แข็งแรงเลย นี่
นี่ก็เป็นที่ใส่ของนะครับ
ไม่ใช่ใส่ของได้
โอ้มีที่ใส่ของด้วย
อืม
อาจัดเลย
เดี๋ยวเราจะลอง
เดี๋ยวก่อน ตั้งมือก่อนนะคะ
นั่งนอนได้สบายแล้ว มันต่อกันได้สองสอง
นี่นั่งได้สองคน
นั่งได้สองคนแต่ถ้านั่ง
เหมามาเก้าอันเลยในโลตัส
ถ้านั่งคนเดียวแล้วก็นอน
หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย นี่เก้าอันเลยยกมานี่เลยเนาะ ข้างในเลย
ลังก็แอบ
เนี่ย
ไม่เอาทีละอันเลย
ประกอบเลย
ปกติเขาแกะยังไง
นี่เนี่ยข้าง
มันแกะยังแบบ
เดี๋ยวเราจะเอาของไปที่ไหน
ไม่มีมีดเล็กจริงๆนะพ่อ
ก็คัตเตอร์
ไม่มี หาไม่เจอ ไม่แต่นี้
อุ้ยทำไมมีดอะไรนั้น เราจะไปสู้รถ
มีดแกะ
<laughs> มันเป็นมีดแกะ
โอ้มีดแก
มันแค่แบบ โอ้ สีเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เออสีเดียวกัน
เป็นสีครีมครีม
นี่ โอ้โห เอ้า ตัวนี้ก็สวย เออ
เห็น เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ เก้าอี้แคมปิ้งพับได้นั่งได้สองคน นี่นั่งสบายเลยครับ สบายสบาย สบายเลย เอามานั่งเล่นครับ ลดราคาจาก หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เหลือ ห้าเก้าเก้า อ่าแกะได้สามตัวแล้ว สามตัว เหลืออีกหกตัว
ค่ะ
หมดเลย หมดโลตัสเลยเนาะผู้ไก่
เหมาหมดห้าง
เหมาหมดห้างเลย ใครอยากได้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันหมดแล้ว โอ้โห หาหายากนะครับ กว่าต้องมีจังหวะไปเอานะครับ ในช่วงลดราคา ห้าเก้าเก้า คุ้มค่าครับ แข็งแรงดีนะ นั่งได้สบายเลยนี่
หนึ่งพันไม่พอมีเก้าสิบบาทอีกแพงมาก
นี่เก้าสิบบาท โอ้ย หนึ่งพันไม่ซื้อหรอก นี่ เออ นั่นแหละ จับงั้นแหละ นั่นแหละ
แต่มันก็คุ้มจริงๆอ่ะเพราะว่า
อัน
อืมแต่มันคุณภาพน่าจะไม่ดีเท่านี้หรอก
เออ นั่งสบายเลยละทีนี้
อันนี้มันเหล็กมันแข็งดีอ่ะ
แข็ง น้ำหนักเบา นั่งสบาย
ของเราน่าจะเบากว่านี้
เออ เวลามีงานมีการนี่ไม่ต้องพก ไปยกหนัก ไม่ต้องยกหนัก นี่ มีกระเป๋าใส่ เออ ผ้าก็ ก็น่าจะทนทานอยู่ นี่ทนทาน นี่ มีตรงนี้ด้วยนะครับ หนาดีดีนะ ผ้าหนาดีครับนี่ รอยเย็บก็ดี สินค้าจากประเทศจีน สุดยอดเลยประเทศจีน สามสี่ตัว นี่ตัวที่ห้าแล้ว ตัวที่ห้าครับ มีกระเป๋าใส่อย่างดี ยืดข้างออกเลย ดึงออกข้าง
ไม่มีแรง
ปึ๊บ อย่างนี้ อ่า ฟาร์มทำให้ดู
เดี๋ยวให้ปาทำก่อน
มันไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
นี่งะดันออกเฉยๆเวลาพับก็หุบเข้า ตอนนี้เรามาจัดบริเวณ สวน อ่าเหลือสองตัว ตัวที่แปดแล้ว งะออกไปเลยงะงะงะ นี่ไง <laughs> สุดยอดสุดยอด หนาดีนะนี่ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้ว นี่ ตอนนี้ก็มาจัด ตามนี้ เอาออกข้างอีก น้องไปดันออกข้างอีกด้วยนะตอนนั้นกลางไม่สุด
อืมไปไปดันให้มันสุดๆ
ได้ครับได้
นี่ดันออกเลยสุดๆเลย นี่ สุดยอดนะ ครบแล้วทั้งเก้าตัว เก้าตัว หกพันมีทอน ทั้งหมดนี้คือหกพัน ถ้าซื้อในราคาเต็มก็เกือบหมื่นครับตัวนี้ครับ เก้าพัน เกือบหมื่นนั่นแหละ นี่กลางสุด อ่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ยังไม่สุด ตรงนี้สุดแล้ว จัดเลย
ตอนนี้จัดเลย
จัดแล้วตัวนี้จัดได้เลย นี่
กลางมันสุดๆเลยนะฟาร์ม
สุดๆเลย นั่น หมดแล้ว หมดเลย หมดห้างเลย <laughs> โลตัส อุทุมพรตอนนี้
พ่อลองรวมพ่อเรารวมเงินราคาจริงดูซิพันเก้าสิบเก้าเชียง
ก็เก้าพัน เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าพันแปดร้อย
โอ้
สิบ บาท นี่ทั้งหมดนี้ถ้าซื้อราคาเต็มก็เก้าพัน
นั่นสิแพง
แต่ซื้อได้ในราคาหกพันมีทอน หกพันมีทอนนี่เก้าตัวครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด ใจรักจริงๆนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่ฟาร์มครับที่มาแกะให้เสร็จแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ